ครูที่ดี คือครูที่รักลูกศิษย์ด้วยความจริงใจ ดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ สั่งสอน แนะนำสิ่งที่ดีให้แก่ลูกศิษย์ด้วยความรักและความปรารถนาดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธร ธรรมเกษตรศรี ปัจจุบันสอนอยู่โรงเรียนสมุทรมณีรัตน์ หรือเด็กๆจะเรียกกันว่าคุณครูปูค่ะ ในช่วงระยะเวลาที่รับราชการ ดิฉันประสบความสำเร็จและได้รับรางวัล อาทิเช่น
รางวัลดีเยี่ยมที่สอง ในการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย ได้รับรางวัลดีมาก กลุ่มสาระครูผู้สอนระดับปฐมวัย ด้านการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และเป็นวิทยากรประชุมเชิงปฏิบัติการ เปิดบ้านโรงเรียนคำพ่อสอน เพื่อขยายผลระดับเขตพื้นที่การศึกษา
แน่นอนว่าดิฉันพัฒนาตนเองอย่างเต็มตามความสามารถ เพื่อพัฒนาเด็กให้เติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีต่อไปในอนาคต ตลอดระยะเวลาในการเป็นครู ดิฉันมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ดิฉันเติบโตเป็นครูที่มีแต่ความรัก ความเอาใจใส่ ดูแลลูกศิษย์อย่างสม่ำเสมอ ดิฉันเรียนรู้ที่จะดูแลเด็กปฐมวัยอย่างเป็นองค์รวม ผ่านการดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนปฐมวัยด้วยรูปแบบสมุดโมเดลสู่ความยั่งยืน จัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาและส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนปฐมวัยทุกคน ให้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้านตามวัยที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง มีปัญหา กลุ่มความสามารถพิเศษ ให้มีคุณภาพ ซึ่งจะมีการจัดทำทั้งหมด หก ขั้นตอน ดังนี้
แชร์ การสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งได้พัฒนาต่อยอดจากการดูแลช่วยเหลือนักเรียนจาก ห้า ขั้นตอน Management การบริหารจัดการชั้นเรียน Understand การสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ครูปฐมวัยเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนปฐมวัยที่สร้างขึ้น ดู ครูดำเนินกิจกรรมโครงการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคลที่จะช่วยให้ครูมีความเข้าใจนักเรียนได้มากขึ้น สามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ ส่งเสริม แก้ปัญหานักเรียนได้ถูกทาง การคัดกรองนักเรียน เป็นการพิจารณาข้อมูลนักเรียนเพื่อจัดกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มพิเศษ การพัฒนาและส่งเสริม เป็นการสนับสนุนนักเรียนทุกคนให้มีคุณภาพมากขึ้น ช่วยป้องกันไม่ให้นักเรียนกลุ่มปกติเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหา และช่วยกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหากลับมาเป็นกลุ่มปกติ การป้องกันและแก้ไขปัญหา สำหรับกลุ่มที่มีปัญหาจำเป็นอย่างยิ่ง ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด หรือหาวิธีการช่วยเหลือโดยให้คำปรึกษาเบื้องต้น หรือจัดกิจกรรมเพื่อป้องกัน การส่งต่อ อาจมีบางกรณีหรือบางปัญหายากต่อการช่วยเหลือ ควรดำเนินการส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านต่อไป และสุดท้าย การนิเทศติดตาม เป็นการนิเทศ กำกับ ดูแลแต่ละขั้นตอนภายในระบบ Evaluation การประเมินตรวจสอบ ปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้เป็นไปตามเป้าหมาย เมื่อทั้งหมดนี้รวมกัน ดิฉันมั่นใจว่านักเรียนจะมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนดี นักเรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านตามวัย หรือนักเรียนเก่ง และนักเรียนมีความสุข
คุณครูเป็นเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของตั้มเพราะว่าในวันที่ยากไม่ได้เน้นการพูดการฝึกตั้มอะไรก็แล้วแต่ครูเขาทำให้เราทุกอย่าง แล้วถ้าไม่มีครูก็ไม่รู้เลยว่าตั้มเป็นสมาธิจำเสียงไม่มีวันรู้เลย ก็ยังคิดว่าหลานเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยพอครูแนะนำไปหาหมอได้รับยาตั้มดีขึ้นตั้มไปเรียนตั้มก็ดีขึ้นตั้มทำสามารถทำได้เหมือนเด็กปกติเยอะแล้วอะค่ะก็ดีใจอะที่ได้ที่หลานได้ไปเจอกับคุณครูแล้วก็ได้ไปรับการศึกษาและการแนะนำจากคุณครูมาแล้วก็ดี
หนูรักคุณครูค่ะ
อนาคตของชาติอยู่ในความร่วมมือของครูและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทางการศึกษา พวกเรามาร่วมกันดูแลเด็กๆ ผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่จะช่วยพัฒนา แก้ไขปัญหา และส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กให้เป็นไปตามวัย สวัสดีค่ะ